สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านส.ศิริร้อยเอ็ดมานำเสนอโน้ตบุ๊กมือสองนะคะตัว ACER นะคะ สเปค i5 Gen 7 นะคะ มีการ์ดจอด้วยนะคะ แรม8จิกนะ ตัวนี้ฮาร์ดดิสก์1 TB หน้าจอใหญ่ 14 นิ้วนะคะ มาดูสภาพเครื่องกันนะคะ คีย์บอร์ดไม่หลุดไม่ลอกนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบนะ สวยงามนะคะ ด้านข้างใช้ทุกช่องนะคะ CD ก็ใช้ได้นะคะ ฝาหลังก็จะมีรอยขีดข่วนตรงนี้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ด้านหลังน็อตอยู่ครบทุกตัวนะคะ ตัวนี้เครื่องออกปี 2018 นะคะ กลับด้านให้ดูนะคะเพราะว่ากล้องไม่เห็น สภาพเครื่องโอเคอยู่นะคะ ถือว่าสวยอยู่นะคะตัวนี้ มาดูข้างในกันนะคะ มาฟังเสียงกันค่ะ
ลงได้แม่นดินสลายยัง
เสียงดังฟังชัดนะคะ
จังตอนเริ่ม
ฝาก YouTube ร้านด้วยนะคะ จะมีรีวิวสินค้ามือสองให้ทุกตัวเลยนะคะตัวนี้
มีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม
เวลาค้นหาข้อมูลก็ไวลื่นมืออยู่นะคะ อายุเครื่องประมาณ 5 ปีค่ะตัวนี้
ในวันนี้เราเจอกันแล้วยังบ่แคล้ว
ตัวนี้ลง Windows ให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ
ที่เฮาตามหา
สนใจทักมาหน้าเพจได้นะคะ ส.ศิริร้อยเอ็ดจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ
ให้ของค่าไม่กี่พัน